ช่วงที่ 4
เรื่องนี้ไปดูกลับดึกบ้านก็ลึกในซอยเปลี่ยว เสียวเลย
ก็หนูมาเปิดบ้านใช่ไหมมันมืดแล้ว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง บ้านหลังนี้ครับปลูกอยู่เดียวๆโดดๆเลยนะครับแหมแล้วก็นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านเวลากลางคืนครับ นี่เจ้าของบ้านเหรอครับไม่ใช่ครับขโมยครับเอาขโมยดูสิครับนี่ตอนกลางคืนมืดสนิทเลยนะแต่เนี่ยเป็นกล้องอินฟราเรดเลยจับภาพได้ดูขโมยมันย่ามใจมากนะเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ดูสิเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่แป๊บเดียวแหมทำไมแกทำอย่างนี้ฮะทำไมเอาก็เพราะไม่อยู่นะสิถึงได้ทำแหมพูดไม่คิด เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ค้นสบายเลยครับค้นอย่างอารมณ์เย็นค้นห้องนี้แล้วก็ไปค้นห้องนู้นดูลักษณะการแต่งตัวก็ไม่ใช่คนจนเลยนะครับดูสิครับมันทุเรศจริงๆอ่ะ เนี่ยเดินสบายใจย่ามใจซะเหลือเกิน นั่นๆไปห้องนู้นละไปละไปละ โอ้โหแหมแกนี่ อ้าวเจ้าของบ้านมาพอดีเลยเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงด้วยครับเฮ้ยยังไงยังไงจะปะกับเจ้าของบ้านแล้วยังไงเนี่ยยังไงฮะ เราเข้าบ้านมาแล้วบ้านเราก็มืดมืดนะ เปิดไฟดีกว่านี่ นี่เดินเข้าไปในห้องเรา สวัสดีค่ะมาหาใครคะอ้าววิ่งเลยมาหาใครคะมาหาใครคะเนี่ย โอ้ยเจ๊ไม่ต้องไปถามมันแล้วมันเป็นโจรแขกที่ไหนเราใครก็จะวิ่งออกจากบ้านเราอย่างนี้เล่า เอาเหรอโจรเหรอโอ้ยเจ๊ โถคุณผู้ชมครับโจรเนี่ยมันเลือกบ้านนะที่เจ้าของไม่อยู่นี่ครับมาแบบย่ามใจเลยครับชิวๆเลย ค้นห้องนู้นไปห้องนี้เลยเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่บ้านไงครับแต่ไม่รู้ว่าดวงดีหรือว่าดวงกุดเจ้าของบ้านกลับมาพอดีเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงซะด้วยครับแหมโอ้โห เดินเข้ามาในบ้านเปิดไฟเข้ามา ตกใจ ยังนึกว่าแฟนแกมาล้อเล่นเซอร์ไพรส์เอาตัวเองจะไปไหนอะจะไปไหนอะตัวเอง ไม่ใช่แฟนมันเป็นโจรตัวเองไปไหนอะมันเป็นโจรเจ๊ยังเข้าใจว่าเป็นแฟนอีก เจ๊ก็คงตกใจอะครับ งงไปหมดไม่รู้จะทำยังไง นี่ครับโอ้เช้ามานี่แตกตื่นเลย
เนี่ยเขาเปิดมาเข้ามาในเนี่ยจากทางเนี่ยค่ะพี่เนี่ยของเขารื้อหมดเลยตรงเนี้ยค่ะหนูก็วางกุญแจไว้ตรงนี้กระเป๋าก็แขวนอยู่แค่วางกระเป๋าแค่นั้นแล้วหนูก็หันมาเขาวิ่งสวนออกมาแบบนี้เลยอ่ะแล้วหนูก็รอหนูก็นึกว่าแบบว่าหนูก็กลัวอยู่แล้วเนาะหนูก็นึกว่าแฟนหนูมาไงแหละตกใจแล้วทำไมแฟนหนูถึงไม่หยุดเนี่ยแล้วเขาก็วิ่งไปทางนู้นน่ะมันมืดเนาะแล้วมันไม่มีไฟทางเลยอ่ะ วิ่งไปทางนู้นแหละหนูก็เห็น
โอ้โหเราซะเห็นภาพเลยโอ้ยโจรกับเจ้าของบ้านปะกันแบบงงๆเหตุการณ์อย่างนี้ก็มีด้วย
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วย โอ้พระช่วย มีด้วยจริง ๆ มีด้วยจริง ๆ มีด้วยจริง ๆ ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
หนูก็นึกว่าอะไรอ่ะเงาดำๆวิ่งมาจ้ากันหน้าบ้านพอดีเลยแล้วหนูก็มองหน้าเขาแล้วหนูก็ถามใครอ่ะใครอ่ะจนเขาวิ่งหนีออกไปตรงนู้นอ่ะตอนแรกหนูก็คิดว่าแฟนหนูอ่ะมันแกล้งพอมารู้อีกทีนึงตั้งสติเขาวิ่งไปนู้นแล้วเอาโจรขึ้นบ้าน
คุณโจรเก่งแต่เข้าบ้านสาว แน่จริงเข้าบ้านบัวขาวมั่งสิ กล้าไหม
ขอขอบคุณคุณเกตแก้วทัศนาจังหวัดปราจีนบุรีเรื่องเจอขโมยวิ่งสวน